นางเอกละครเวทีถูกลอบยิงในการแสดงรอบปฐมทัศน์ทั้งที่การรักษาความปลอดภัยหนาแน่น ผู้กำกับการแสดงสงสัยว่าเป็นฝีมือของคนวงใน จึงมาขอความช่วยเหลือจากทีมนักสืบพวกเขาจะรับมือคดีนี้ได้อย่างไรโปรดติดตามได้ในสืบลับจับคดีตอนฆาตกรรมในโรงละครก่อนติดตามขอฝากรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้เพื่อนๆได้ติดตามต่อไปนะครับขอบพระคุณครับ ละอองฝนเริ่มโปรยปลายลงมาในยามค่ำคืนของกรุงเทพฝุ่นบิดคันเร่งมอเตอร์ไซค์ให้วิ่งเร็วขึ้นบนถนนเปียกลื่นเสียงคำรามของเครื่องยนต์ผสานเป็นหนึ่งเดียวกับเสียงสายฝนกระทบหมวกกันน็อก พี่ฝุ่นบิดให้เร็วขึ้นอีกหน่อยได้ไหมบาวเอ่ยผ่านอุปกรณ์สื่อสารในหูฟังมือข้างหนึ่งของเธอเกาะเอวพี่ชายไว้แน่นอีก5 นาทีม่านก็จะเปิดแล้วนะคะ ฝุ่นตอบกลับได้เลยน้องเดี๋ยวพี่บิดให้เต็มที่ไปทันฉากแรกแน่นอนแต่อาจจะเลทนิดหน่อย รีบเลยนะครับพี่ฝุ่นเดี๋ยวไม่ทันน้องสาวคนเดียวของฝุ่นแย้งรอบนี้มันรอบปฐมทัศน์หนูอยากไปให้ทันรอบแรกสมกับที่รอคอยค่ะ ฝุ่นรับคำเขารู้สึกถึงแรงสั่นเล็กๆที่กระเป๋ากางเกงพร้อมกับเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น พี่ฝุ่นครับโดเอ่ยด้วยเสียงกระวนกระวายพี่ฝุ่นกับบาวอยู่ไหนกันล่ะครับเนี่ยกำลังบิดมอเตอร์ไซค์ไปรอสักนิดฝุ่นตอบมาเร็วๆนะครับพี่ตอนนี้โรงละครเปิดให้ผู้ชมเข้ามา25 นาทีแล้วพวกผมรออยู่ที่ล็อบบี้ครับ ฝุ่นหลีตามองป้ายทางเข้าโรงละครด้านหน้าฝนยังคงตกปรอยๆเมื่อเขาจอดรถและถอดหมวกกันน็อกบาวรีบเดินนำหน้าเข้าไปในโรงละคร ฝุ่นมองตามพร้อมกับยิ้มเล็กๆที่ตัวเองมาทันตามที่น้องสาวคาดคั้นก่อนเดินตามไป แสงไฟในโถงทางเข้านวลตาและหรูหราฝุ่นเห็นลูและโชคยืนรอท่ามกลางผู้คนมากมายที่แต่งตัวสวยงามโดอยู่ข้างๆพวกเขากำลังจิ้มอะไรบางอย่างในโทรศัพท์ ขอโทษที่มาถึงช้านิดหน่อยฝุ่นเอ่ยเมื่อเดินเข้าไปถึงมีอะไรด่วนหรือเปล่า ลูส่ายหน้าสีหน้าเรียบเฉยดังเคยไม่ได้ด่วนแต่อยากให้มาถึงให้ทันแค่นั้นดูละครอะไรกันเนี่ยแล้วทำไมต้องมากันทั้งทีมฝุ่นถามพร้อมกับมองใบปลิวในมือโด เกิดอะไรขึ้นที่หัวใจข้างซ้ายบาวอ่านชื่อละครเวทีบนใบปลิวนี่มันเรื่องที่หนูเคยชวนพี่นี่คะตอนที่มันเปิดที่โรงละครตอก69เรายังไม่ได้ไปดูเลยนะคะ เดี๋ยวนะครับนี่มันไม่ใช่แค่ดูละครเวทีโดเอ่ยขึ้น พวกเรามาทำงานนะครับพี่เอ้านึกว่าเรามาดูละครจริงเรามาทำงานกันหรือนี่ คุณสมศรีผู้กำกับละครเวทีเรื่องนี้เป็นคนติดต่อเราเข้ามาลูเอ่ยด้วยเสียงเรียบ คุณสมศรีกังวลเรื่องความปลอดภัยของนักแสดงนำอานิสาบาวพูดด้วยเสียงตื่นเต้นนางเอกของเรื่องนี้ไงคะดาวดวงใหม่ของละครเวทีเธอเล่นเรื่องนี้แล้วดังเปรี้ยงปร้างทุกคนคาดหวังว่ารอบปฐมทัศน์ในโรงใหญ่แบบนี้จะเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของเธอเลยนะคะ แล้วก็มีพวกขู่ฆ่าเธอฝุ่นถาม ไม่ใช่ขู่ฆ่าแบบโจ่งแจ้งโชคตอบพร้อมกับเหลือบตามองไปข้างๆแต่มีพวกป่วนๆทำอะไรแปลกๆเช่นทำให้ไฟฟ้าดับตอนซ้อมหรือส่งดอกไม้สีดำมาให้ ในวงการบันเทิงก็แบบนี้แหละแฟนคลับบ้าๆก็มีให้เจอบ่อยๆฝุ่นว่า คุณสมศรีไม่คิดว่าเป็นแฟนคลับนะครับลูตอบเธอคิดว่ามีคนในวงการละครเองที่ต้องการทำร้ายอานิสาแล้วทำไมไม่แจ้งตำรวจ ทางคณะเขาแจ้งไปแล้วนะครับแต่ไม่มีหลักฐานชัดเจนโดตอบ ตำรวจเลยมาตรวจสอบเพราะเป็นพิธีแค่นั้นครับ ผมถูกขอให้ดูแลระบบรักษาความปลอดภัยและสอดส่องพฤติกรรมน่าสงสัยลูอธิบายผมติดกล้องสปายไว้ 2-3 จุด และผมแจ้งกับทีมงานรักษาความปลอดภัยของโรงละครว่าพวกเราเป็นทีมงานส่วนตัวของผู้กำกับ สรุปคืนนี้เราทำงานไปดูละครไปใช่ไหมฝุ่นถาม ใช่ครับแบบนั้นแหละโชคยิ้มกว้าง แฟนละครเวทีอย่างบาวคงจะชอบ บาวยิ้มตอบแต่สีหน้ากลับดูจริงจังขึ้น จริงๆแล้วหนูกำลังกังวลใจกับคดีนี้นะคะได้ยินว่าคุณอนิสามีผลงานการเขียนบทที่ยอดเยี่ยมมากแต่ก็มีข่าวลืออีกล่ะคะว่าเธอไม่ได้เขียนบทละครเอง คุณสมศรีจะมาพบกับเราตอนพักครึ่งลูอธิบายต่อกับฝุ่น ตอนนี้เราต้องนั่งแยกกันเพื่อสังเกตการณ์ผมจะอยู่ข้างบนเพื่อมองภาพรวมของโรงละคร บาวจะนั่งข้างๆผู้ชมที่เป็นสื่อมวลชนโชคอยู่ใกล้กับประตูฉุกเฉินและโดอยู่กับพี่ฝุ่นนะครับ โอเคงั้นแยกย้ายกันไปฝุ่นพยักหน้า ภายในโรงละครฝุ่นนั่งลงบนเก้าอี้ตามที่ได้ตกลงกันไว้ผู้ชมเริ่มทยอยเข้ามาจนเกือบเต็มโรงดูเหมือนว่าละครเรื่องนี้จะมีฐานแฟนคลับที่หนาแน่นจริงๆ ขณะที่โดกำลังอธิบายเนื้อเรื่องย่อให้ฟัง เขาเหลือบไปเห็นชายทีมงานคนหนึ่งเดินผ่านไปที่ด้านหลังเวทีดูสับสนและวุ่นวายผิดปกติ มีอะไรเหรอทำไมวุ่นวายกันจังฝุ่นเอ่ยถามเบาๆการเตรียมงานรอบปฐมทัศน์มักจะวุ่นวายแบบนี้ล่ะครับพี่โดตอบ ไม่นานนักไฟในโรงละครก็ดับลงเสียงพูดคุยเบาๆของผู้ชมค่อยๆเงียบลงแล้วม่านก็เปิดขึ้น ฉากแรกเริ่มต้นด้วยห้องทำงานเล็กๆมีหญิงสาวในชุดทำงานสีเทานั่งอยู่บนโต๊ะ นั่นไงครับคุณอนิสาโดกระซิบ หญิงสาวบนละครเวทีใบหน้าสวยคมเฉียวดวงตากลมโตและมีเสน่ห์ในการแสดงที่ดึงดูดสายตาของผู้ชมแม้แต่ฝุ่นที่ไม่ค่อยชอบดูละครมากนักก็ยังรู้สึกประทับใจ เธอแสดงบทบาทหญิงสาวที่กำลังค้นพบความลับบางอย่างในบริษัทที่ทำงานได้อย่างสมบทบาท ละครดำเนินไปเรื่อยๆฉากต่อฉากฝุ่นเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมบาวและคนอื่นๆถึงชื่นชอบละครเรื่องนี้ บทสนทนาคมคายและการดำเนินเรื่องชวนติดตาม ฉากที่ 4 เริ่มต้นขึ้น อานิสาก้าวออกมาท่ามกลางแสงไฟสลัวรอบข้างเป็นฉากท้องถนนยามค่ำคืน เธอเดินอย่างระมัดระวังหันซ้ายหันขวาราวกับกำลังหวาดกลัวว่ามีคนติดตามมาเสียงดนตรีประกอบค่อยๆดังขึ้นสร้างความตึงเครียดให้กับบรรยากาศ ทันใดนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดอนิสาชะงักกลางเวที เธอยกมือขึ้นแตะอกด้านซ้ายก่อนจะทรุดลงงกับพื้น ผู้ชมหลายคนปรบมือด้วยความชื่นชมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของการแสดง แต่ฝุ่นสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ รอยแดงที่ซึมออกมาบนเสื้อของเธอดูสมจริงเกินไป โต้เขากระซิบเสียงเข้มอนิสา แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบ เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากเบื้องหลังเวทีตามด้วยเสียงตะโกนของใครบางคนอนิสาถูกยิงเรียกหมอเร็วเรียกหมอเร็วความโกลาหลเริ่มก่อตัวขึ้นในโรงละคร ไปหาเบ้าฝุ่นตะโกนกับโต้พร้อมกับลุกพรวดขึ้นจากที่นั่งเขารีบวิ่งไปทางด้านหลังเวทีขณะเดียวกันเสียงครูก็ดังขึ้นที่หูฟัง พี่ฝุ่นครับ มือปืนยิงจากระเบียงด้านบนผมกำลังไล่ตาม โชคปิดประตูทางออกทั้งหมดฝุ่นสั่งการ อย่าให้ใครออกจากโรงละคร เมื่อฝุ่นวิ่งไปถึงหลังเวที เขาพบนักแสดงและทีมงาน กำลังทำการช่วยเหลืออนิสาที่นอนอยู่บนพื้นมีผู้หญิงคนหนึ่งกดแผลที่อกของเธอ ฝุ่นมองเห็นเลือดที่ไหลซึมออกมาระหว่างนิ้วของเธอ ผมเป็นนักสืบครับฝุ่นแหวกฝูงชนเข้าไป รถพยาบาลกำลังมามีใครเห็นอะไรบ้างไหมครับ มันเกิดขึ้นกลางเวทีหญิงวัยกลางคนตอบ น้ำตาไหลอาบแก้มฉันสมศรีค่ะผู้กำกับฉันรู้ว่าต้องมีเรื่องนี้เกิดขึ้นแน่นอน มีใครเห็นคนยิงไหมครับฝุ่นถาม มือปืนยิงจากด้านบนครับนักแสดงชายหนุ่มคนหนึ่งตอบผมเห็นแสงวาบจากระเบียงด้านบนของโรงละครตรงที่ห้องควบคุมไฟครับ ขณะนั้นโดก็วิ่งเข้ามาพร้อมกับบ่าวอนิสาเป็นยังไงบ้างคะบ่าวถามอย่างร้อนรนอนิสายังไม่ได้สติเลยค่ะแต่ยังมีลมหายใจอยู่ค่ะหญิงที่กำลังปฐมพยาบาลตอบกระสุนไม่โดนอวัยวะสำคัญแต่เธอเสียเลือดมากเลยค่ะ ฝุ่นหันไปทางสมศรี คุณบอกว่าคุณรู้ว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น มีใครข่มขู่เธอหรือเปล่าครับ สมศรีส่ายหน้าใบหน้าซีดเผือด ไม่มีการข่มขู่ที่ชัดเจนค่ะแต่มีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นตลอดเวลาอย่างที่ฉันเล่าให้คุณรู้ฟัง ฉันแค่รู้สึกว่ามีใครบางคนในทีมของเราที่ไม่ชอบอนิสาค่ะ เธอมีศัตรูหรือคนที่อาจเกลียดชังเธอหรือเปล่าครับ แต่วงการละคร ทุกคนรักอนิสากันทุกคนค่ะสมศรีตอบ เธอเป็นดาวรุ่งที่คนให้กำลังใจค่ะ ทุกคนเหรอคะบ่าวถามจริงๆเหรอคะ ก่อนที่สมศรีจะตอบเสียงของรูก็ดังขึ้นมาจากอุปกรณ์สื่อสารพี่ฝุ่นผมไม่เจอคนยิงนะครับแต่พบปลอกกระสุนในห้องควบคุมแสงด้านบนสุดของโรงละครครับ มีใครเห็นคนน่าสงสัยอยู่แถวนั้นบ้างไหมฝุ่นถาม พวกช่างเทคนิคแสงและเสียงจะอยู่ตรงนั้นค่ะ สมศรีตอบ แต่ตอนนี้น่าจะมีแค่2คนค่ะคือจูนกับแต้ว โชคฝุ่นเรียกผ่านหูฟัง ทุกประตูล็อกแล้วครับเสียงโชคตอบกลับมา ตำรวจและรถพยาบาลกำลังมาครับพี่ ภายในเวลาไม่ถึง10 นาทีตำรวจและทีมพยาบาลฉุกเฉินก็มาถึงอนิสาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนขณะที่ตำรวจเริ่มปิดล้อมพื้นที่และสอบปากคำผู้อยู่ในเหตุการณ์ร้อยเอกตินมาถึงในไม่ช้าและตรงเข้ามาหาฝุ่นที่กำลังคุยกับทีมงานของเขา ได้ข้อมูลอะไรไหมตินถามอย่างสีหน้าเคร่งเครียด แล้วอนิสาล่ะเป็นไงบ้างอาการทรงตัวไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกระสุนไม่โดนอวัยวะสำคัญ ดีแล้วตินพยักหน้าผมคิดว่าคนหญิงอาจจะไม่ได้ตั้งใจฆ่าแต่ต้องการสร้างความเสียหายหรือทำให้อนิสาเสียโอกาส ทำไมนายคิดแบบนั้นฝุ่นถาม ระยะยิงและมุมยิงแบบนั้น ถ้าเป็นมืออาชีพจริงๆต้องยิงไม่พลาดแน่นอนตินตอบ นี่แค่เหมือนต้องการให้บาดเจ็บหรือไม่ก็ยิงไม่เป็น ฝุ่นพยักหน้า ลูนายพบอะไรในกล้องวงจรปิดบ้างไหม กำลังตรวจสอบอยู่เลยครับลูตอบแต่กล้องวงจรปิดไม่ได้ครอบคลุมทุกจุดนะครับ มุมมืดมีเยอะมากโดยเฉพาะทางเดินด้านหลังเวที จากข้อมูลเบื้องต้นนะครับพี่มีใครบางคนที่รู้จักโรงละครนี้เป็นอย่างดีและรู้ตารางการแสดงวางแผนมาอย่างดีครับโดให้ความเห็น บ้าวฝุ่นหันไปทางน้องสาวเมื่อกี้น้องถามคำถามแปลกๆเหมือนกับคุณสมศรีเลยเหมือนน้องรู้อะไรบางอย่าง บ่าวพยักหน้าหนูได้ยินข่าวลือในแวดวงละครเวทีมาระยะหนึ่งแล้วค่ะอนิสาเป็นดาวรุ่งพุ่งเร็วมากส่วนหนึ่งเพราะเธอเขียนบทละครเรื่องนี้ด้วยตัวเองและแสดงเองด้วยแต่มีคนสงสัยว่าคนที่เขียนบทจริงๆอาจไม่ใช่เธอค่ะ คุณคิดว่าเธอขโมยบทของคนอื่นมาหรือครับตินถาม หนูไม่แน่ใจค่ะแต่อยากลองคุยกับทีมงานดูก่อนว่ามีใครที่เคยมีปัญหากับอนิสาบ้างบ่าวตอบ ฝุ่นพยักหน้า งั้นแยกย้ายกันทำงาน ลู่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดก่อน บ่าว น้องไปคุยกับทีมงานนะ โชค ช่วยร้อยเอกตินตรวจสอบพื้นที่ ส่วนฉันกับโดจะไปดูที่ห้องควบคุมแสงที่พบปลอกกระสุน ฝุ่นเลโดขึ้นบันไดแคบๆไปยังห้องควบคุมแสงด้านบนสุดของโรงละคร ทีมพิสูจน์หลักฐานกำลังเก็บหลักฐานอยู่ภายในห้อง จากมุมนี้มองเห็นเวทีทั้งหมดเลยนะครับพี่โดเอ่ยขึ้น คนยิงต้องรู้จักมุมมองของเวทีดีมาก ฝุ่นพยักหน้า ก็จะเดินเข้าไปถามทีมพิสูจน์หลักฐาน พบอะไรบ้างครับ ปลอกกระสุนขนาด.22ครับชายในชุดขาวตอบ เป็นอาวุธปืนขนาดเล็กไม่มีลายนิ้วมือน่าจะใช้ถุงมือครับ มีแค่นี้เหรอครับพี่ โดถามมีหลักฐานอื่นอีกไหมครับ ไม่มีเลยครับมีลายนิ้วมือเต็มไปหมดเลยแต่ที่น่าสนใจคือ เขาชี้ไปที่หน้าต่างบานเล็กผมคิดว่าคนยิงน่าจะหลบออกไปทางนี้ครับลงไปตามบันไดหนีไฟด้านนอก ฝุ่นเดินไปที่หน้าต่างมองลงไปที่ด้านล่างเห็นบันไดหนีไฟทอดยาวลงไปตรอกด้านข้างของโรงละครทันใดนั้นโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น เมื่อกดรับสายเสียงของบาวก็ดังขึ้นพี่ฝุ่นหนูพบอะไรบางอย่างแล้วค่ะ บาวพูดด้วยเสียงตื่นเต้น มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณมาริค่ะเธอเป็นช่างแต่งหน้าประจำคณะละครเพื่อนร่วมงานบอกว่าเธอไม่มาทำงานวันนี้ค่ะซึ่งแปลกมากเพราะเป็นวันที่สำคัญมาก แล้วทำไมน้องถึงคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับคดีนี้ฝุ่นถาม เพราะเธอเป็นคนเขียนบทละครตั้งแต่ตอนที่ยังเปิดการแสดงที่โรงเล็กๆค่ะ แต่ไม่เคยได้รับเครดิตน้ำเสียงของบาวเต็มไปด้วยความมั่นใจ แล้วที่สำคัญนะคะมีคนเห็นเธออยู่ที่โรงละครช่วงบ่ายค่ะแต่ไม่มีใครเห็นเธอตอนเริ่มการแสดงค่ะ บาวน้องรู้ที่อยู่ของเธอไหม หนูมีแล้วค่ะคุณสมศรีให้มาดีเลยส่งที่อยู่เธอมานะ ฝุ่นวางสายหันไปบอกโด้ถึงข้อมูลที่ได้รับมา ขณะที่กำลังเดินออกจากห้องโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นลูโทรมา พี่ฝุ่นผมเช็คกล้องวงจรปิดแล้ว ลูเอ่ยด้วยเสียงเรียบ มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกจากโรงละครทางประตูฉุกเฉินด้านหลังตอน 19:45 น.หลังเกิดเหตุไม่กี่นาทีครับ เห็นหน้าเธอชัดไหมฝุ่นถาม ไม่ชัดเจนเธอใส่หมวกและแว่นตาแต่รูปร่างและการเคลื่อนไหวเหมือนผู้หญิงวัยกลางคนครับส่งภาพให้ฉันดูหน่อยฝุ่นตอบกลับไป ไม่นานภาพจากกล้องวงจรปิดก็ปรากฏบนหน้าจอโทรศัพท์ของฝุ่นแม้จะไม่ชัดเจนนักแต่เขาเห็นผู้หญิงในชุดสีเข้มสวมหมวกและแว่นตาสีดำ กำลังเดินอย่างเร่งรีบออกจากประตูด้านหลัง ลูให้บาวดูภาพนี้ด้วยนะ อาจจะเป็นคุณมะลิที่เธอพูดถึง ฝุ่นกับโด้รีบลงจากห้องควบคุมแสงระหว่างทางเขาได้รับข้อความจากบาวยืนยันว่าคนในภาพน่าจะเป็นมะลิจริงๆเมื่อลงมาถึงด้านล่างฝุ่นพบร้อยเอกติ่นกำลังสอบปากคำเจ้าหน้าที่ควบคุมแสง ผมกับแต้วอยู่คนละด้านของห้องครับ ชายหนุ่มชื่อจูนอธิบายอย่างตื่นเต้น เราแยกกันควบคุมแสงคนละส่วนแต่ไม่ทันสังเกตว่ามีใครเข้ามาในห้องควบคุมบ้างครับ คุณแต้วล่ะครับ ตินถาม เธอรับโทรศัพท์แล้วออกไปข้างนอกประมาณ5 นาทีก่อนเกิดเหตุครับ ฝุ่นและโด้สบตาก่อนที่ฝุ่นจะถามต่อแต้วเป็นเพื่อนกับมะลิหรือเปล่าครับ จูนดูประหลาดใจ ใช่ครับเธอรู้จักกันพวกเธอทำงานด้วยกันมานานก่อนที่มะลิจะมาเป็นช่างแต่งหน้า เธอเคยทำงานด้านเทคนิคแสงมาก่อนครับ คุณแต้วอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ตรินถาม น่าจะอยู่ที่ห้องเก็บอุปกรณ์ด้านหลังเวทีครับ แต้วเป็นหญิงสาวร่างเล็กอายุราวๆ30 ปีใบหน้าซีดเผือดเมื่อเห็นตำรวจและฝุ่นเดินเข้ามาหา คุณรู้จักคุณมะลิใช่ไหมครับฝุ่นถามตรงๆแต้วพยักหน้าช้าๆรู้จักค่ะเธอเป็นเพื่อนของฉันเอง คุณรู้หรือเปล่าครับว่าทำไมวันนี้เธอไม่มาทำงาน แต้วเงียบไปสักครู่ก่อนจะตอบด้วยเสียงสั่นเธอไม่สบายค่ะ จริงหรือครับฝุ่นเลิกคิ้วแล้วทำไมมีคนเห็นเธออยู่ที่โรงละครช่วงบ่ายล่ะครับ แต้วกำลังจะตอบแต่ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงของบ่าวที่เดินเข้ามา พี่ฝุ่นคะหนูพบสิ่งนี้ในกระเป๋าเครื่องสำอางในห้องแต่งตัวค่ะ บ่าวยื่นแฟลชไดรฟ์อันเล็กให้กับฝุ่น มันมีชื่อของคุณมะลิติดอยู่ค่ะแต่ดูเหมือนมันจะถูกซ่อนไว้นะคะ ฝุ่นรับแฟลชไดรฟ์มาก็จะหันกลับมาหาที่แต้ว คุณรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมครับ ใบหน้าของแต้วซีดลงกว่าเดิมเธอมองไปรอบๆราวกับหาทางหนีก่อนจะยอมพูดออกมา มะลิเธอเป็นคนเขียนบทละครเรื่องนี้ค่ะตั้งแต่ต้นเลย แล้วทำไมชื่อของคุณอนิสาถึงปรากฏในฐานะผู้เขียนบทล่ะครับโดถาม เพราะอนิสาขโมยมันไปค่ะแต้วตอบด้วยเสียงสั่นมะลิเขียนบทมาหลายปีแต่ไม่มีใครให้โอกาสเธอเธอเลยให้อนิสาซึ่งตอนนั้นเป็นนักแสดงหน้าใหม่ช่วยนำเสนอบทละครต่อผู้กำกับค่ะแต่แทนที่จะอ้างชื่อมะลิเป็นผู้เขียนบทอนิสากลับบอกว่าเป็นผลงานของตัวเองค่ะ บาวพูดต่อจากแต้ว แต้วพยักหน้าน้ำตาเริ่มไหลอนิสาได้รับคำชมมากมายได้บทนำและเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วทั้งหมดเพราะความสามารถในการเขียนบทที่เธอไม่มีค่ะ มะลิพยายามพูดความจริงแต่ไม่มีใครเชื่อ แล้วคุณมะลิอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ฝุ่นถามด้วยน้ำเสียงเข้ม แต้วก้มหน้าไม่กล้าสบตา ฉันไม่รู้ค่ะร้อยเอกตินก้าวเข้ามา คุณโทรหาคุณมะลิหลังเกิดเหตุใช่ไหมครับ ระหว่างที่ทุกคนกำลังวุ่นวายแต้วสะดุ้งเล็กน้อยใช่ค่ะฉันแค่เป็นห่วงเธอ คุณแต้วครับฝุ่นเอ่ยด้วยเสียงนิ่ม คุณรู้ใช่ไหมครับว่าคุณมะลิวางแผนจะทำอะไร คุณรู้ว่าเธอจะมาที่โรงละครวันนี้เพื่อยิงคุณอนิสา แต้วปฏิเสธอย่างร้อนรนไม่ฉันไม่รู้ค่ะฉันรู้แค่ว่าเธอโกรธมากแต่ฉันไม่คิดว่าเธอจะทำอะไรอย่างนี้ ตอนคุณรับโทรศัพท์แล้วออกไปจากห้องควบคุมแสงก่อนเกิดเหตุโดถามคุณไปพบคุณมะลิใช่ไหมครับ แต้วเสียงเงียบไปนานก่อนจะพยักหน้าช้าๆเธอบอกว่าจะมาเอาหลักฐานที่จะพิสูจน์ว่าบทละครเป็นของเธอไม่ได้บอกว่าจะมาทำร้ายใครค่ะ แล้วคุณให้เธอเข้ามาในห้องควบคุมแสงด้วยใช่ไหมครับตินถาม ฉันแค่บอกว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นค่ะฉันไม่รู้ว่าเธอทำอะไรแต้วสะอื้นออกมาพอฉันกลับเข้าไปเธอก็ไม่อยู่แล้วแล้วก็มีเสียงปืนค่ะ ที่อยู่ของมะลิเป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆในซอยแคบย่านพระโขนงฝุ่นโชคและร้อยเอกตรินมาถึงพร้อมกับตำรวจอีก2 นายพวกเขาพบว่าประตูห้องไม่ได้ล็อกเมื่อเปิดเข้าไปภายในห้องมีร่องรอยการเก็บข้าวของอย่างรีบร้อน เธอหนีไปแล้วครับ โชคกล่าว ฝุ่นเดินสำรวจรอบห้อง สายตาอยู่ที่โต๊ะทำงาน ซึ่งเต็มไปด้วยกระดาษร่างบทละคร รูปภาพเก่าๆ และใบเสร็จต่างๆ ดูนี่ เขาหยิบรูปถ่ายใบหนึ่งขึ้นมา เป็นภาพมะลิกับอนิสาที่ยิ้มแย้มอยู่ด้วยกัน พวกเธอสนิทกันมาก่อน ตรินเดินมาดูรูปแล้วพูดว่า หลายต่อหลายครั้งที่คนเราเจ็บปวดที่สุด เพราะคนที่เคยไว้ใจ โชคที่กำลังตรวจดูลิ้นชักโต๊ะส่งเสียงร้องขึ้นมา เจอแล้ว เขาหยิบปืนขนาดเล็กออกมา ปืน.22 เหมือนที่ใช้ยิงอนิสาครับ เก็บไว้เป็นหลักฐาน ตินสั่ง ก็จะหันหน้ามาทางฝุ่น คุณคิดว่าเธอไปไหน ฝุ่นมองหลักฐานรอบตัว ก่อนจะชี้ไปที่ตั๋วรถทัวร์บนโต๊ะ เชียงใหม่ รถออกตอนเที่ยงคืน ฝุ่น โชค ตริน และตำรวจอีกหลายนายมาถึงสถานีขนส่งหมอชิด เวลาเกือบเที่ยงคืน มะลิถูกพบขณะกำลังรอขึ้นรถทัวร์ เธอไม่ได้ขัดขืนเมื่อตำรวจเข้าจับกุม ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและสิ้นหวัง ฉันไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเธอนะคะ มะลิพูดเสียงแผ่ว แล้วในแฟลชไดรฟ์ล่ะครับ มีหลักฐานอะไรบ้าง ตินถาม ร่างบทดั้งเดิมของฉันค่ะ อีเมลโต้ตอบระหว่างฉันกับอนิสา ทุกอย่างที่พิสูจน์ว่าบทละครเป็นของฉันค่ะ มะลิตอบ แต่มันสายเกินไปแล้ว ทุกคนรู้จักเธอในฐานะอัจฉริยะผู้เขียนบทละคร รถตำรวจเคลื่อนตัวออกไป ทิ้งให้ฝุ่นและโชค ยืนอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของสถานีขนส่ง แย่จริงๆนะครับพี่ โชคเอ่ยขึ้น วงการบันเทิงมันโหดร้ายยิ่งกว่าที่คิดเลยครับ มันไม่ใช่แค่วงการบันเทิง ฝุ่นตอบ มันคือธรรมชาติของคน บางคนยอมทำทุกอย่างเพื่อความสำเร็จ บางคนยอมทำทุกอย่างเพื่อแก้แค้น ฝุ่นโทรหาบ่าวเพื่อแจ้งข่าวการจับกุม อนิสาเป็นยังไงบ้าง เขาถาม ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ อาการปลอดภัย บ่าวตอบ คุณหมอบอกว่าโชคดีที่กระสุนไม่โดนอวัยวะสำคัญ เธอโชคดีจริงๆ ฝุ่นพูด ไม่แน่ใจว่าคุณมะลิยิงพลาดโดยตั้งใจหรือไม่ก็ตาม พี่คิดว่ายังไงคะ บ่าวถาม ฝุ่นเงียบไปครู่หนึ่ง ฉันคิดว่าเธอแค่ต้องการให้โลกได้ยินเสียงของเธอ ไม่ได้ต้องการจะฆ่าใคร เธอแค่อยากได้รับการยอมรับในสิ่งที่เธอสร้าง1 เดือนต่อมาที่สำนักงานเสือสิงห์กระทิงแอนด์แฟมิลี่ บ่าวกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ที่มีข่าวเกี่ยวกับคดีของมะลิบนหน้าหนึ่ง คุณมะลิรับสารภาพค่ะ ศาลตัดสินจำคุก3 ปี แต่รอลงอาญา2 ปีค่ะ เพราะพิจารณาแล้วว่าเป็นการกระทำโดยบันดาลโทสะและไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมมาก่อน แล้วอานิสาล่ะ ฝุ่นถามขณะจิบกาแฟร้อนๆยอมรับเรื่องขโมยบทละครหรือเปล่า ยอมรับไม่เต็มปากเต็มคำค่ะ เธอบอกว่าเป็นการร่วมกันสร้างสรรค์และยอมแบ่งเครดิตให้คุณมะลิในฐานะผู้ร่วมเขียนบทค่ะ เป็นการแก้ตัวที่เนียนมาก ดูแสดงความคิดเห็น แต่สายตาไม่ละจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยเลยนะครับ โชคเสริม ตอนนี้โลกรู้แล้วว่าบทละครที่ทุกคนชื่นชมนั้น คุณมะลิมีส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์ ฝุ่นวางแก้วกาแฟลง ยิงคนจนเกือบตาย แต่กลับได้รับสิ่งที่ต้องการ โลกนี้ช่างประหลาด แต่ความยุติธรรมก็เกิดขึ้นในที่สุดนะครับ โดพูด เพียงแต่มาในรูปแบบที่ไม่มีใครคาดคิด กว่าจะได้รับความยุติธรรม บางคนก็เสียสติไปแล้วฝุ่นส่ายหน้า เสียงกระดิ่งที่ประตูดังขึ้น ป้านกเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับถาดขนม ยังคุยเรื่องคดีอยู่อีกหรือ ป้านกถามเลิกคิดมากได้แล้ว ทุกอย่างจบลงด้วยดี ทั้งมะลิและอานิสาต่างได้รับบทเรียน ป้านกพูดถูกแล้วค่ะ บาวพยักหน้า ก่อนจะยื่นถุงกระดาษให้พี่ชาติ นี่พี่ฝุ่น หนูมีของขวัญจะให้ อะไรเนี่ย ฝุ่นเปิดถุงดูพบตั๋วละครเวที อีกแล้วหรือนี่ รอบปฐมทัศน์ปิดม่านสุดท้าย ละครเวทีเรื่องใหม่ของมะลิค่ะ บาวยิ้มกว้าง เธอได้รับโอกาสเขียนบทเป็นของตัวเองสักที ฝุ่นมองตั๋วในมือก่อนจะยิ้มบางๆ อย่างน้อย คราวนี้ ฉันจะได้ดูละครโดยไม่มีเสียงปืนขัดจังหวะสักที ทุกคนในห้องหัวเราะออกมาพร้อมกัน ขณะที่แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านกระจกเข้ามาทอดเป็นเงายาวลงบนพื้น เหมือนเงาของครอบครัวที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับปริศนาใหม่ในวันข้างหน้าต่อไป ก่อนจากกันขอเชิญเพื่อนๆได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างผลงานในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ